บอร์ดมาด้วยเหรอฮะ
เฮ้ย
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ครับ
เป็นแผนการธุรกิจครับผม
โอ
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นหน้าม้าของเบนทุกๆคน
้
คือแป้งไปนี่พวกเราออกตังค์ทำเองครับผม
ครับ ถูกต้อง
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วก็ ดูมีคนโวยวายไหมมีคนโวยวาย
ไม่เขาบอกว่าออกเองออกกันเองใช่ไหมครับ นี่
อ๋อ
รักทั้งสองคนไหมครับ ตายตายปลื้มใจแทนแล้วฮะ
ขอบคุณครับ
อ่ะเป็นไงบ้างครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มานครสวรรค์ป่ะ
ครับจริงๆเป็น
เคยมาอยู่แล้ว
มาบ่อยครับ
มา
มา
ผม
บ่อย
school tour ทีนึงนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาบ่อยคือก่อนหน้านี้คือมาเที่ยว
ขับรถผ่าน
บ่อย
อ๋อเหรอ
ขับรถผ่านจะไปไหน
จังหวะไม่ได้อ่ะ
นั่นไง เดี๋ยวมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยคันเนี้ย มาคันเดียวกันป่ะเนี่ย
เอาใหม่ต้องหัดต้องฝึกนะเล่นมุก
มาคันเดียวกันกัน
นี่คู่จิ้นคู่นี้
อ่ะ
จ้าจ้า
แบบว่าเคมีมันลงตัวไหมเหรอ
เอาใหม่
ถ้าบอกว่าเคมีเข้ากันนี่ถึงกับกรี๊ดสลบ อ่ะเอาคิดอย่างเดียวเลยไม่พูดละ เต็มที่ เพราะจังหวะสองคนนี้จะติดสตันเพราะตอนแฟนคลับนี่แหละสบตาปุ๊บเนี่ย
ครับ
อ่ะไปไหนมาไหนที่นี่เคยไปเล่นคอนเสิร์ตบ้างไหม
จริงๆเคยเราจะเคยมาเล่น school tour ทีครั้งหนึ่ง
สกูทัวร์ครับใช่เป็น
อ๋อเคยมา
ใช่
ไปโรงเรียนไปอะไรอย่างเงี้
ไปโรงเรียน
แล้วเป็นไงบ้างครั้งนี้มาโอ้โห
ยครับผม ก็จะแตกต่างกับโรงเรียนด้วยวัยอายุอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ใช่
อ๋อแสดงว่าตอนไปโรงเรียนเนี่ยคือป้าแม่แม่ตรงนี้ไปไม่ได้เข้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เข้าได้ฮะแต่จะเป็นความแตกต่าง
ระหว่างอายุ
ใช
ใช่ครับผม
ค่รับผม
เขาก็จะทำตัวหลบๆซ่อนๆอยู่ในโรงเรียนนะครับไม่กล้าเปิดเผยตัว
อ๋อ
ไม่แต่ว่าวันนี้เนี่ยเพลงที่มาร้องให้กับทุกท่านได้ฟังกันเนี่ย
ครับ
เป็นเพลงล่าสุดของมาริวเบนเลย
ถูกต้อง
ใช่ครับใช่
ครับผม
ใช่
แล้วจะมี track ใหม่ซิงเกิลใหม่เมื่อไหร่อะไรยังไงอ่ะ
ก็อันนี้ต้องรอให้ผู้ใหญ่อะครับเขา
ถูกต้องครับ
วางแผนเกี่ยวกับ
ผู้ใหญ่ที่ว่าใช่ผู้ใหญ่ที่ถือป้ายนี่ไหมฮะ
อันนี้เป็น
อันนี้ไม่ใช่ผู้ใหญ่นี่คือผู้สูงวัยครับผม
อ๋อ
อยู่ตรงนี้
ต้องเรียกว่าสว
สว
ครับผม
อะไรนะตาอย่าน้อยใจเลยเธอ ใจเย็นแหมทำไมน้อยใจ
ไม่ปิดป้ายด้วยนี่
ปิดไฟเลย
Take Me Out หรือเปล่า
ครับผม
โอ้ผมไม่ปิดไฟ
Blackout blackout
ครับผม
วันนี้นะมาริวเบนนะครับมีของรางวัลมาแจกให้กับแฟนคลับของเขาด้วยอยากได้ไหม เสียงเหมือนไม่ค่อยอยากได้เลยอ่ะเสียงไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยอยากได้เลยอ่ะ
ผมต้องถามว่าอยากได้ไหม ต้องประมาณนี้
ต้องหนักแน่นเนาะ
เนี่ย
ครับผม
อ่ะมีหมวกบิ๊กเอฟแจก
4 ใบก่อน
4 ใบ
ครับผม
อ๋อสี่ใบ
แจกเลยครับ
อันนี้ให้โยนเลยใช่ไหมฮะ
4 ใบนี้สามารถอยากให้ใครเลือกเดินไปให้หรือว่าใครวิ่งออกมาอยากให้ใครได้เลย
ได้เลยครับอยากให้ใครตรงไหนให้เลยครับ
อันนี้นะครับผม500 บาทนะฮะผมจะเดินไปให้เลยนะครับ
อันนี้คือสมทบทุนเข้ากับกองทุนมาริวเบนหรือเปล่า
แล้ว
ของผมคนเดียวเลยพี่
คนเดียวด้วย
คนเดียวเลย
นะฮะเบนไม่เกี่ยวครับผม
เบนไปก่อนเลย
อันนี้คือแจกสองคนสี่ใบหรือคนละสี่ใบครับ
ถ้าเป็นไม่ได้เอางี้ไม่ต้องตกลงง่ายๆเลยมีใครมีกรรไกรไหม
แบ่งกันคนละครึ่งแบ่งกันคนละครึ่งก่อน
แบ่งกันไปเลยดีกว่า
มันจะได้แปดเลยนะพี่
ดีฮะแจกคนละใบสิ
แจกคนละใบ
ครับ
แจกยังไงครับ
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ เบนซ์และมาริวจะต้องดู
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว แจกคนละใบนี่หมายถึงว่าแจกให้ครบทุกคนคนละใบเนี่ยเหรอ
เกินไป เยอะมาก
อันนั้นซื้อแจกเลยไหมลูก
ได้ครับผม
น่าจะดีเนี่ยอันนี้ให้เลือกก่อนเมื่อกี้ระหว่างที่เราร้องเพลง
อันนี้มีสี่ใบ ครับ
ครับ
เราหันไปสบตามีคนไหนที่ร้องตามเราตลอด
นี่
เออเออเออ
นี่ เบนซ์มีผมบอกเลยว่าคือจริงๆแล้ววันนี้พี่ๆแฟนคลับเยอะแล้ว
ครับ
แล้วก็เห็นหน้าเห็นตาเราเยอะแล้วเราอยากให้คนที่ไม่เคยเห็นเรามาก่อนเลยอ่ะ เออ มีใครไม่เคยเห็นเบนซ์มาก่อนไหมครับ
ข้างหลังเลยข้างหลัง
โอ้ทำไมยกมือหน้าคุ้นๆนะ
เอาไปเลยครับเบนซ์มาเอาไปเลยนะครับ
นี่น้องเบนแจกเลยก่อนเล
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ย
เบนฮะฝั่งนี้บอกของฉันของฉันล่ะฝั่งนี้ของฉันอยากได้เนี่ยเดี๋ยวฝั่งนี้
เบนน่าจะเอียงซ้าย
เออ
นะฮะดูทรง
เดี๋ยวเฮ้ยอะไรเดี๋ยวเสกเอาเคลียร์
ไอ้คือเบนเขาเอียงคอมองไปทางซ้ายเขามองแต่ทางนี้
ไอเสกเคลียร์ดิอะไรเอียงซ้าย
เบนเขายืนแล้วก็เอียงคอไปมองทางซ้ายทางนี้ยังไม่มีเขาก็เลยไปแจกทางนี้
เหรอเฮ้ยเสกเบนเอียงซ้ายงั้นมาเร็วก็เอียงขวาสิวะ
นี่ไง
เดินไปทางขวาเดินไปทางขวา
อ๋อเอียงไปทางแจกนิดนึง
ครับ อ่ะเหมือนกันครับเหมือนกันใครที่ยังไม่เคยเจอตัวจริงผม
เลือกเชิญเชิญ
เดี๋ยว
ไอ้บ้านี่ตามทุกวันเลยเนี่ย ครับเอาได้มาเลยมาเลย อุ้ยชอบทำบุญกับเด็กด้วย โอเคค่ะ อ่ะ ครับครับได้ครับได้ป้าต้องถอดผมอันนี้ก่อนถอดแล้วใส่เลย
ป้าต้องถอดหมวกแล้วใส่เลยนี่
ถอดแล้วใส่เลยครับ
เดี๋ยวเป็นมาริวใส่ให้
โอเคครับขอบคุณ
กระดาษไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ชอบท่าเขามากเลยอะ
แม่คุณป้า
สะบัดอย่างนี้นะ
โอ
คุณป้ามาเป็นลูกกวาดเลย
้ ยุคดิสโก้ไงพี่ยุคดิสโก้ใช่ยุคดิสโก้
อ๋อดิสโก้ดิสโก้ดิสโก้ อ่ะนั่นคือรางวัล แรกๆของเราคือหมวก 4ใบ
ครับ
ครับ
และรางวัลที่แฟนคลับหลายคนอยากได้อยู่ในมือผมแล้วนะฮะ
เมื่อกี้นี่อาจจะ
เฮ้ยพี่ขนมเปี๊ยะนี่หว่า
คนที่เคยเจอหน้า
ไม่ใช่
ป้ามานครสวรรค์โมจิ
มา
อ๋อโมจิเออโมจิอร่อยโมจิอร่อย
ครับ แต่อันนี้ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
มีเสื้อพร้อมลายเซ็นมาริวเบน
ฮะ
พิเศษเลยโอ๊ยอะไรโอ๊ยอะไรยังไม่ได้ให้โอ๊ยอะไร อยากได้ไหมครับ ตอนเขาสองคนเป็นคนมอบนะฮะเขาจะมอบให้แฟนคลับเขายังไง
อันนี้ให้เลือกเองเลยจะให้แฟนคลับของตัวเองก็ได้ไม่ว่ากันแล้วแต่คุณจะเลือก
ครับ มีคำถามไม่ตั้งคำถาม
หรือจะอะไรยังไง
อ๋อ ใครเป็นคนนครสวรรค์บ้างครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเห็นขับรถจากกรุงเทพมา
โอ้ โห เป็นคนนครสวรรค์ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นคนนครสวรรค์คนไหนยกมือหน่อยครับ โอเคครับ
เบนยังซ้ายอยู่นะลูกนะ เบนรู้สึกจะไม่ค่อยมองขวาเท่าไหร่
ที่เป็นเหตุผลเดียวที่ผมพยายามใส่เสื้อยาวๆเอาไว้
อ๋อ หมดตั้งหัวเข็มขัดใช่ไหม
เอางี้ เดี๋ยว
เบนน้องถูก
เล่นเล่นอย่างนี้กูจะแก้ไงอ่ะ กูจะว่าไงดี
คือเรื่องอย่างนี้ไม่ต้องแก้ปล่อยให้มันเงียบไป
ผมว่ามันถูกอกถูกใจมากกว่าเนาะ
อยากแก้
โอ้โห
ไม่คือเราจะไม่เอียงไปทับกันมาเดียวก็เอียงขวาไปแล้วไง
อ๋อ
อ๋อ
ว่าเคมีเขาเข้ากันเนอะไม่มีแบบทักทายเนอะ
เฮ้ยแล้ว
สุดยอดเลย
ถ้ามันเอียงมาชนกันน่ะ
ผมว่า ถ้าตามทฤษฎีไอน์สไตน์กับขาต้องสลับตำแหน่งแล้วมันจะพอดีกัน
ไม่
อ๋อเดี๋ยวอย่างนี้
โอเค
เออ
อ๋อ
ดีอย่างนี้ดีแต่ถ้าเกิดชนกันระวังเคล็ด
ผมดูแล้ว
อันนี้เป็นให้เหมือนเดิมคนนครสวรรค์แล้วกันเนาะ
แจกเลย ครับ ครับ
ได้
ให้ได้ไหมครับพี่ๆที่กรุงเทพครับขอให้พี่ๆที่นี่แล้วกันเนาะ
ครับ
มีใครเป็นคนนครสวรรค์ไหมครับเอาไปเลยค่ะ ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวขอเสียงดีใจหน่อย
เดี๋ยว โอ้โห
พี่น้องครับ
เขาพกนกหวีดมาด้วยป่ะฮะ
มานี่มานี่ลงมานี่มานี่มานี่เลย
ขึ้นมา
เวทีเลย เวทีเลย
ไม่จริงหรือเปล่า
อารมณ์คือ
เอางี้ ดีใจไหมคะ ชื่อน้องอะไร น้องใหม่ สมมติพี่เบนให้ของปุ๊บทำเสียง เอาเฮ้ยอยู่ข้างล่างแรงเยอะเอาใหม่อีกทีพี่เบนให้เสียง
โอ้โห พี่น้องครับบางทีพี่รู้สึกว่าเหมือนพี่ไม่ได้ให้ของอะเหมือนพี่เล่นของใส่น้องมากกว่า
โอ้ตาย
อ่ะขอบคุณมากขอบคุณมากที่มา
แล้ว
กอดกอดหน่อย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 
ดูมีถ่ายรูปไหม ก่อนหน่อย
ถ่ายแล้ว เอาเสียค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ของเบนผ่านไปมาเร็วอย่าให้น้อยหน้าฮะ
ครับ เรามาดูหนุ่มเอียงขวาดีกว่าหนุ่มเอียงขวา
นี่ฮะ นี่ผมได้แล้วคนนี้
ผมอยากรู้จริง
ขึ้นมาฮะขึ้นมา
อายุเท่าไหร่แล้วครับวันนี้18มีบัตรประชาชนใช่ไหมลูกนครสวรรค์จริงปะ ไหนขอดูหน่อยดิ
นั่น
บัตรเกณฑ์ทหารเอามาดูหน่อย ไม่ได้มาจริงเหรอมีทีมงานรู้จักอยู่แล้วที่พี่แฟนนครสวรรค์
เสก ครับเสกไม่ต้องดูบัตรหรอกเขาร้องเพลงชาติไทยดีกว่าได้อย่างเงี้ย
เอาเลย
เดี๋ยว นครสวรรค์จริงเนาะ อ่ะ
โอเค
ขึ้นมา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 
ขึ้นมาครับขึ้นมา
ขึ้นมาครับทีมงานครับ หน้าทางก้าวขาออกไปด้านข้างไม่ได้งั้นขอขึ้นลิฟต์แล้วกัน
เอาเลยเว้ย เดี๋ยวขอเซ็ตของก่อนโอ
โอ้ ยเฮ้ยเดี๋ยว
้
โอ้
เขายังไม่ได้บอกให้กอด
ไอ้นี่นอกบท
เออ
ไอ้เมื่อกี้ใช่ไหมเหมือนทำของใส่เนี่ยกูโดนทำของใส่แล้ว
เออ
อันนี้เนี่ยเหมือนเขารู้งานนะเขาพยายามทำตัวโซซัสโซเซขาขึ้นเพื่อจับมือก่อน
อ่า ครับ
พอขึ้นมาได้ปุ๊บเซสลบซบเลย
ครับผม
โอ้
จังหวะเป็นจังหวะฮะ
แต่เมื่อกี้เขาเรียกร้องพี่มาริวพี่มาริวหนูขอซื้อก็ได้พี่ซื้อ
เออ
โอ้เดี๋ยว ให้ฟรีลูกขอซื้อนี่ซื้อก่อนหรือซื้ออะไร
เอาเงียบเลยพี่
ทำไมพูดไม่ออกอ่ะเมื่อกี้นี้ของเบนซ์เขากรี๊ดไปแล้วอ่ะของเราอย่าให้
เออ
มี
น้อยหน้าเขาได้ไหม
อยากให้เป็นท่าเต้นได้ไหมเพราะว่ามาริวเป็นสายแดน
อ๋อมามีสายแดนด้วย
ท่าเต้น เฮ้ยเราท่าเต้นดีกว่าท่าเต้นดีกว่า
เชิญตรงข้างหน้าตรงกลางเลย
เราอย่าไปอายเราต้องทำในสิ่งที่เราถนัด
ไม่ จริงไหม มาเร็ว
สอน step หนึ่งได้ไหม
พี่ได้แค่ท่านี้แหละน้อง
มาเร็วมาเร็วคือเราต้องดูว่าน้องเขาอยากได้ของเราจริงหรือเปล่า
ใช่ใช่ต้องดูความพยายาม
ครับ
ดนตรี มา
music หน่อยฮะ
ขอดนตรีด้วยฮะ
มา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 เพลงมา
ไม่ใช่เพราะ ตื่นเธอ โอ้โหยัง เฮ้ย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 
เฮ้ย
ได้แล้ว
มาเร็วมาเร็ว
โอ้โห อย่างนี้
พอแล้วพี่พอแล้วเออทีดีโอเค
สุดยอดขอเสียงปรบมือให้ด้วย
ขอบคุณครับ
นะครับ
เศร้าเศร้าเลยพี่ปานิวเศร้าเลย
ครับ เลือกผิดคนจริงว่ะ
เออนะฮะขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
อันนี้แดน
ครับ
หรือสายย่อ
คาดว่าชาวนครสวรรค์น่าจะ มีแบบว่าแบบนี้ทุกคนติดมาตั้งแต่เกิดแน่นอน
ครับ
ครับ
ถูกไหมครับ
ผม
แบบไปเที่ยวหน้าห้างไปอะไรอย่างงี้บ่อยไงไปมาเออบวช
ใช่ ไม่น่าจะใช่หน้าห้างเอ้ยนครสวรรค์นี่มีวัวลานไหมครับ
นั่นเพชรบุรีฮะ
อ๋อบ้านผมบ้านผม
วัวลานนะครับอ๊ะเพชรบุรีเหรอฮะ
ใช่ครับ
บ้านเดียวกัน เรียนโรงเรียนอะไร
อรุณประดิษฐ์ครับ
อรุณประดิษฐ์ตอนประถมโรงเรียนเดียวกัน
เดี๋ยวกลับบ้านนะ
มัธยมอรุณอะไร
เฮ้ย
ไม่ไปดีกว่า
นะเดี๋ยวไปไหน
มาด้วยกัน
คนบ้านเดียวกันก็จะกอดกัน
บ้านหน้าตาดีนะโอ้โห
อ่ะแน่นอนนะครับวันนี้
ครับ
ขอบคุณน้องมาริวและน้องเบนด้วยนะครับมาร่วมความสนุกกับเรากับ
ครับ
Network on Tour ครั้งที่ 4 ที่นครสวรรค์นะครับ
ครับแล้วเดี๋ยวต่อไปครับผู้ใหญ่ใจดีของเราจะขึ้นมามอบของที่ระลึกให้ด้วย
ขออนุญาตเชิญคุณอิ๋วนะฮะอมรรัตน์ตั้งขันติธรรมนะครับ
ครับ
เป็น CEO เลย
ผู้บริหารนะครับ Big FM แล้วก็ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็รวมไปถึงคุณแอร์ด้วย
ครับผม คุณแอนติพรตั้งขันติธรรมนะฮะ
ครับ
คุณแอร์เชิญครับ
เป็น กรรมการผู้จัดการใหญ่ของเราเลยนะครับในเรื่องของ marketing นะฮะ
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะครับผู้บริหารของเรานะฮะ
เดี๋ยวจะถ่ายภาพร่วมกันแล้วก็มอบของรางวัลที่ระลึกให้กับน้องด้วยนะครับพี่อิ๋ว
ของ